สวัสดีค่ะแครอท
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
วันนี้ที่โรงเรียนมีอะไรบ้าง มีใครมาโรงเรียน
น้ำเฟิง
มีใครมาที่โรงเรียนบ้างคะ
ข้าวหอมโฟกัสน้ำโม
อ่า แล้วมีคนอื่นมาที่โรงเรียนอีกไหม
สาธุ หนูค่ะ
อืม แล้วมีกิจกรรมอะไรตอนเช้าวันเนี้ย
โฟมด
โฟร์โมสเหรอ โฟร์โมสคืออะไรอ่ะ
โฟมดเหรอ มันจะมีแบบนี้
อืม อะไรอะคะ
ให้เด็กๆเอามา
ไหนบอกมาสิมาม่าไม่เคยได้เลยแบบเนี้ย
เดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูปึ๊บ
อืม
อันนี้คือนมจืดนะ
อืม แล้วมีอะไรอีกพี่เขาให้อะไรมาอีกคะ
นมหวาน
นมหวาน แล้วมีใครมาทำอะไรที่โรงเรียนตอนเช้า ไหนเล่าให้ฟังสิ มีใครมาทำอะไรไหม
วันนี้มีพี่ๆมาเล่านิทานให้ฟัง
หรอ
ตั้ง
นิทานเรื่องอะไรคะ
เสือจอมเกเร
หรอ
ใช่
สนุกไหม เป็นยังไง
สนุกมาก
หรอ มีมากี่คนอ่ะ
เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังก่อน
โอเคไหนฟังสิอยากรู้จังไหมไม่ได้ไปฟังด้วยนะ
วันนี้มีพี่โฟโมสเข้ามาอยู่
อืม
แต่ว่าเขาก็นึกถึงเสือจะขโมยกระเป๋าไป พอเสือมาหาก็ขโมยกระเป๋าไปหา เก็บไว้ในถ้ำที่มืดมืดที่สุด แล้วเด็กๆก็ถามว่า ไปทางไหนล่ะ พี่ๆก็บอกว่า ไปทางนั้น ไปทางนั้น หนูเด็กดีช่วย ช่วยพี่ตาม ตามหากระเป๋าเป้ ก็หาเจอถ้ำ เดี๋ยว เสือจอมเกเรก็ขโมย ก็ ก็เก็บไว้ที่ถ้ำ แต่ว่าสิงโตก็เขียนจดหมายปลิวไป ตามลม
อือหือ
แล้วก็ พี่กับน้องก็หาจนเจอ ก็เลยเห็นจดหมายคือของใคร อะไรเนาะพี่โฟโมสถาม
อืม
ขนสี ขนสีน้ำตาล
อืม
ตัวใหญ่ๆ มันคือมามามาหมีนั่นเอง
อ๋อมันคือหมีนั่นเอง
ถ้ำหมี เขียนจดหมายหล่นไว้ตามทาง ไว้ตามทางเสือ เสือจอมเกเร เขาก็ซ่อนไว้ที่ไหนทุกที่ทั้งนั้น เสือจอมเกเรไม่หยุดพักสักที แม้แต่ แม้แต่ไม่รักคนอื่นทั้งนั้นไม่แบ่งปันคนอื่น และพี่โฟร์โมสก็เสียใจ เพราะว่าเสือจอมเกเรนั่นขโมยไป ไปให้ ไป ไปไหนก็ไม่รู้
จบหรือยัง
แล้วก็มีแกะมา
อ๋อ อ๋อมีแกะด้วย แกะกี่ตัว
เดี๋ยวมาดูกัน
อืม
มีแกะตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในนั้น ในรั้วมันจึงมาถามว่าจะไปไหน จึงบอกว่าไม่ ไม่เป็นไรเราอยากหากระเป๋าของพี่โฟร์โมสบ้างอะค่ะ
อืม ในกระเป๋าของฟี่โฟร์โมสมีอะไรอะ
ขนม
อืมขนมเหรอ ชูปะจุ๊บหรือเปล่า
ไม
มัน่มีอะไรนะแครอทเห็นหรือเปล่า
ใช่
มีอะไรในในนั้นอะ
อ๋อหนูเห็น
อืม
ระหว่างในกระพี่โฟร์โมสก็หิวมาก เพราะไม่มีอะไรให้กิน เสือ เสือจอมเกเรไปซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้ นี่กระเป๋านะ
ค่ะ
สมมติว่าหนูคือเสือ
อืม
เสือจอมเกเรก็ขโมยไป อยู่ที่หิน
อืม
อยู่ที่หินพี่โฟร์โมสก็ตามหา จนเจอคำถามอีกแล้ว
ถามว่า
เห็นจดหมายหล่นอยู่นี่คือจดหมายนะ
อืม
สมมติ พี่โฟร์โมสก็หยิบมาเล่า ต้องหาขน ให้คุณสิงโต ให้ต้องให้คุณเสือกลับมานี่ ถ้าไม่งั้นจะไม่คืนให้ พี่โฟโมสรีบเอาใส่กระเป๋า และก็กระเป๋าของน้องดี น้องดีจัง
น้องดีจังผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิง
เหรอ ตัวใหญ่กว่าแครอทไหม
ไม่ ตัวเล็กกว่าอีก เขาทำรูปปั้นไว้เอง
อืม
แล้วก็ใช้เคกะตอนที่หลัง เสือจอมเกเรก็ขโมยไปในป่าที่ลึกที่สุดในโลก
อืม
พี่กับน้องจนหากระเป๋าเจอ แล้วก็แอบเดินเบาๆไม่ให้เสือจอมเกเรเห็นว่าเป็นพวกเรา แกะตัวที่หนึ่ง แกะตัวที่สอง แกะตัวที่สามจึงตามหากระเป๋าของพี่ดี และน้อง และน้องอีกคนโดนเสือถูกเบลถูก ถูกตะคุบ ตะคุบก็คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรอ่ะ
ตะคุบคือแบบนี้นี่คือคนใช่ไหม แบบนี้เลย
โอโลโดนเสือกินเหรอ
มันจะทำแบบนี้
อืม
คนจะได้หนีไปไหนไม่ได้
อืม
เหมือนเวลาที่หมากับหนูจะตายอ่ะ
อืมแล้วตกลงมีใครมาจัดการกับเสือเกเรไหม
มีเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
ใครอ่ะ อืม
และมีคนหนึ่งที่จัดการกับเสือเกเร เขาก็เดินหาเสือจอมเกเร และเขาจะมาเอาดินทุบมัน
อืม
เอาหินทุบมัน เพราะมันเป็นคนดีไหมหม่าม้า
ไม่ดีละมั้งใช่ไหม
ใช่ มันเป็นคนไม่ดี เขาก็ตั้งใจจะเอาหินมา
อืม
เอาหินก้อนใหญ่ๆมาทุบหัว
เลือดออกไหม
ไม่เลือดออก
เหรอแล้วเสือเป็นไง
เสือเหรอ ก็แค่สลบเท่านั้นเอง
อ๋อเหรอ
อืม
อืมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น
ต่อจากนั้นเสือก็กลายเป็นคนดีแล้ว ตอนหลังอ่ะ
อ๋อ อืม
นายพรานเห็นสี ดำดำเหลืองเหลืองจึงเอาไปทุบ แสดงว่ามันคือกระต่ายลายจุด
อืม
แต่มันแปลงร่างเป็นเสือ มันจึง เขาจึงขอโทษมัน และเขาก็เดินตามหา เห็นลายสัตว์ประหลาดก็ทุบหัวอีก แสดงว่าเป็นจระเข้
อ๋อ มีจระเข้ด้วย
แล้วก็ขอโทษมันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็เลยบอกว่าคราวนี้ต้องหาตัวจริงแน่นอน ก็เลยไปบอก ก็เลยเห็นอีกครั้งก็เลยทุบ มันสีนี้มันก็สลบไป
อืม
เพราะมันเป็นตัวจริง
ค่ะ
ทีนี้มันหันหลัง มันก็กลายต่อมาเป็นคนดี แล้วก็ไปหาหนูดีกับหนูใจ
หนูดีกับหนูใจ อืม
หนูใจเป็นพี่โปรโมทเนี่ย
อ๋อ หนูใจเป็นพี่โฟร์โมสต์ แล้วหนูดีล่ะ
หนูดีเหรอ ก็เป็นชื่อหนูดีอะเนาะของพี่โฟโมนะ
อืม
ว้าว
ก็จบแล้วใช่ไหม
ก็ไปขอโทษพี่โฟโมส
อืม
จนจบ
อ่า
แล้ว
อ๋อ เล่านานเลยนะเนี่ย แล้วก่อนพี่โฟร์โมสต์กลับ พี่โฟร์โมสต์ให้อะไรหนูอ่ะ
เออ
ให้ไหม มีของอะไรให้หนูไหม
นมค่ะ
อ๋อ ในนมนี้ มันมีอะไรเนาะพี่โฟร์โมสต์บอกหรือเปล่า
นม
เขาใส่อะไรมาในนมไหมเนี่ย
อืม